สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมมีรถรุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับ ราคารถหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เพิ่มสี หนึ่งหมื่น บาท เป็นสีส้ม Sedona Orange นะครับ ราคารถหนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง detail รายละเอียดภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ลูกค้าได้ชมกันครับว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้เราแต่งชุดของ Y นะครับ เป็นชุดแต่ง Y นะครับ ที่นิยมกันอยู่ตอนนี้ของตัว Next Gen นะครับ อ่า ด้านหน้าเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมคำว่า F O R D เป็นตัวใหญ่ เป็นกระจังหน้าเขาเรียกว่า Raptor วี หก นั่นเองนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ช่องรับลมด้านล่างเนี่ยเราจะเป็นแบบรูปตะข่ายนะครับ ก็คือรับลมได้ดี ใหญ่ๆเลยครับ ตัวกระจังหน้า แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าให้ด้วยครับตัวนี้ อ่า ชุดแต่ง Y นะครับ ก็คือเป็นตัวที่สเกิร์ตเนี่ยเรียกว่าสเกิร์ตด้านหน้าสวมเข้าไปเลยครับกันชนหน้าไม่ได้ถอด เราใส่เข้าไปนะครับครอบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ติดกาวขันน็อตอย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้แล้วลงที่ด้านล่างครับคันนี้ใช้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ แสงสีขาวครอบด้วยสีดำด้านนะครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัดหมอกก็จะติดตามตามวงล้อที่เราเลี้ยวนะครับก็คือเพิ่มแสงสว่างในเส้นทางที่เราขับขี่อยู่นะครับ ชุดแต่ง Y คันนี้เป็นสีดำด้านนะครับอ่าเป็นสีดำด้านเลย จริงๆชุดแต่ง Y เนี่ยมีสีดำด้านสีเงิน แต่ลูกค้าขอเป็นสีดำด้าน ก็คือเราสามารถทำเป็นสีดำด้านให้หมดเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับของตัว Wildtrak ขับสี่นะครับ มีเซ็นเซอร์เรดาร์ด้วยนะครับตัวนี้ เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นะครับ Adaptive ก็คือระบบรักษาระยะห่างกับรถคันหน้าเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ Stop and Go ก็คือเป็นระบบที่ออกตัวอัตโนมัติกับรถคันหน้านั่นเองนะครับทำงานร่วมกับ Adaptive แล้วก็ Stop and Go นะครับตัวมันตัวด้านล่างเนี่ยของรุ่น Wildtrak เนี่ยจะมีห่วงลากจูง สอง จุดนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองนะครับ มีคำว่า W I L D ที่ล่างกันชนหน้าก็คือมันบอกว่ารถคันนี้แต่งของชุดแต่ง Y นั่นเองนะครับ แล้วก็มีแผ่นกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือเวลาเราขับทางที่เป็นเศษดินเศษหินเนี่ยมันจะไม่เข้าเครื่องยนต์นะครับ คือไม่ให้ไม่ทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถเวลาเราขับลุยน้ำแผ่นตัวนี้ก็จะรีดน้ำให้ออก ไม่ให้น้ำเข้าเครื่องนั่นเองนะครับของของของตัวแผ่นแผ่นกระแทกด้านล่างนะครับ เราขึ้นด้านบนกันนะครับ คันนี้เป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight เป็นรูปตัว C สีแคลมนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็เป็นไฟ Matrix เนี่ยก็คือปรับไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับลำแสงอัตโนมัติเวลารถที่ขับสวนมาเนี่ยไฟตัว Matrix เนี่ยก็จะปรับให้อัตโนมัติไม่ไปแยงตากับรถคันที่ขับสวนมานั่นเองนะครับลำแสงไฟจะปรับซ้ายขวาให้นะครับเวลาเราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นเองนะครับฝากระโปรงด้านบนเนี่ยเราเสริมด้วยสกู๊ปทรงฟิตนะครับตามสีตัวรถเลยก็คือสีส้ม Sedona Orange นั่นเองนะครับตัดด้วยสีดำด้านนะก็ทำให้รถมันดูมีมิติขึ้นสวยงามขึ้นนะครับกับตัวรถแต่เรามาดูห้องเครื่องของตัว Wildtrak ขับสี่กันนะครับ ตัว Wildtrak ขับสี่นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะครับแรงม้าสองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งฝั่งซ้ายของตัวของเหลวนะครับ ของเหลวแล้วของเหลวเราใช้เป็นน้ำยาฉี่กระจก ก็คือตัวนี้นะครับน้ำยาหล่อเย็นสีเขียว น้ำมันเบรกนะครับคันนี้ใช้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับ electronic booster นะครับที่ใช้กับพวกรถยนต์ไฮบริด รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็อนาคตอาจจะเป็นกระบะ Wildtrak ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็เทอร์โบคู่สองลูกตรงข้างเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราปรับมาที่ฝั่งขวากัน คันนี้แบตเป็นของ เอ จี เอ็ม นะครับก็คือแบตลูกใหญ่นะครับ แบตตัวนี้อาจจะ เขาจะอยู่ในพวกรถที่มันปีราคาสูงพวกรถรถยุโรปรถ อ่ารถสปอร์ตนั่นเองนะครับคือ สามารถจ่ายไฟได้สูงนะครับกองฟิวอยู่ฝั่งติดกับแบตเลยนะครับ เพราะท่อน้ำยาแอร์เนี่ยเราเดินใหม่ การออกแบบดีไซน์ใหม่ไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะครับก็ทำให้แอร์ของผู้โดยสารที่อยู่ ในห้องโดยสารเนี่ยเย็นขึ้นนะครับ ห้องเครื่องยนต์เราสังเกตได้ว่าของ Ford Next Gen เนี่ยจะมีตัวแผ่นยางลดการสั่นของเครื่องยนต์นะครับเวลาเราขับทำงานอยู่เครื่องยนต์สตาร์ทรถเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเครื่องยนต์ทำงานเพราะว่ามันมีแผ่นยางตัวเนี้ยลดการสั่น แล้วก็ซับเสียงได้ด้วยนะครับของตัวแผ่นเครื่องยนต์ด้านหน้ากว้างขึ้นนะครับระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็ เวลาลูกค้าเข้า service maintenance เนี่ยสามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้เลยนะครับเพราะว่าช่องด้านหน้าเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ คันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับของแกเลตนะครับก็คือ เป็นการดีไซน์ออกแบบใหม่ของตัว Ford Next Gen นะครับก็ทำให้รถมันรอบไวขึ้น อ่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของรุ่น Wildtrak ขับสี่คันนี้กันนะครับ รุ่น ของ Next Gen ของตัว Ford เนี่ยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับก็ body ก็จะกว้างขึ้นนะครับก็คือ wide body นั่นเองนะครับซุ้มล้อเนี่ยจริงๆเป็นสามนิ้วแต่เราใส่ชุดแต่งของ Wild เนี่ยเขาก็จะมาชุดแต่งของ Wild เลยนะตัวนี้ เป็นซุ้มล้อดำด้านหกนิ้วแบบเรียบนะครับก็คือ สเกิร์ตหน้าซุ้มล้อมีให้นะครับรวมตัวชุดแต่งของ Wild นะครับ คันนี้ยกสองนิ้วนะครับยกสองนิ้วด้วยนะครับ อ่าเราปีกนกคู่บนล่างเลยนะครับสวมชุดยกที่อ่า ด้านโช้คนะครับ คันนี้เป็นยางแอมนะครับสามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กขอบยี่สิบแม็ก Hostile นะครับตัวนี้แม็ก Hostile สีดำด้านนะครับ แม็กเนี่ยจะออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ก็ฝ่ามือนึงเวลาเรา ดูก็วัดฝ่ามือเลยลบยี่สิบสี่ แม็กสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็แม็กขอบยี่สิบ ยางก็เป็นยางแอมของ เอ็ม ที นะครับก็คือดอกยางเนี่ยจะเน้นออฟโรดนะครับก็คือดอกหนาล่องลึกเน้นตะกุตะกาย เน้นปีนป่ายได้ดีนะครับระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้าดิสเบรกคู่หลังด้วยครับรุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับระบบเบรกก็มี เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อ่าระบบเบรก อี บี ดี การกระจายแรงเบรกนะครับระบบ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ อาร์ โอ เอ็ม การรถพลิกคว่ำแล้วก็มี เอช แอล เอ Hill Run Assist ก็คือระบบรถออกตัวบนทางลาดชันนะครับก็คือ ระบบความปลอดภัยเนี่ยของตัว Wildtrak ขับสี่เนี่ยถือว่ามาเต็มเลยนะครับ แก้มข้างเราก็มีการครอบไปด้วยนะตัวนี้เป็นคำว่า แก้มข้างเนี่ยก็จะเขียนว่า Bi-Turbo ก็บ่งบอกบ่งบอกว่ารถยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ ครอบแก้มสีดำด้านนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเราเป็นเราครอบด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ ตรงกระจกมองข้าง แล้วก็ครอบด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดประตูรถเนี่ย แสงตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเวลาเปิดประตูในทางที่มืดอ่ะก็ทำให้เราเปิดเห็นทางที่เราจะเปิดประตูได้นะครับ เพิ่มแสงสว่าง นะครับ ประตูเมื่อเปิดเราครอบครอบเบ้ามือให้ลูกค้าด้วยนะครับเวลาลูกค้าเปิดประตูเนี่ยก็จะกันกันรอยนะครับ ครอบรอบคันเลยนะครับกันสาดติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มแล้วนะครับก็คือพร้อมส่งมอบลูกค้าเลยนะครับราวหลังคามาจากตัวรถอยู่แล้วมาจากโรงงานเลยนะครับ Ford Wildtrak มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะครับคันนี้ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มนะลูกค้าแบบเน้นแบบเรียบๆนะครับ บันไดข้างเป็นแบบ full size เลยนะครับก็คือ กันลื่นได้ขึ้นเหยียบได้แผ่นใหญ่ๆเลยลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ Wildtrak ขับสี่กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับล็อกรถปลดล็อกกุญแจอยู่ที่ตัวเราสามารถล้วงเปิดประตูได้เลยนะครับตัวนี้ปึ๊บอ่า แล้วก็ล็อกรถก็สามารถกดได้เลยนะครับ อ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มี blind spot ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวาเลยนะครับรุ่นท็อปจะมี blind spot ให้ roll bar หลังเป็นสีเทากาไฟนะครับเป็นรุ่นของ Wildtrak เลยนะครับแล้วก็มีที่รัดเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ แล้วตัวด้านท้ายของ Wildtrak ขับสี่เนี่ยโช้คเนี่ยเป็นแบบ monotube สองจุดศูนย์ นะครับก็คือโช้คนอกแคสซีเน้นการทรงตัวเน้นความนุ่มมากขึ้นนะครับคานเชื่อมแคสซีก็ทำให้รถมันดูแข็งแรงขึ้นเวลาเราบรรทุกเนี่ยแคสซีก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นนะครับคานเชื่อมซ้ายขวาเลยให้ตัวกับตัวแคสซีรถนะครับแข็งแกร่งนะครับ ยางกันกระแทกด้านล่างมีให้เวลาเราท้ายกดเนี่ย มันจะไป save แหนบไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ดิสเบรกล้อหลังก็Wildtrak เนี่ยดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเลยนะครับ แป้นเหยียบด้านท้ายเวลาเราหยิบของกระบะเนี่ยเราก็ขึ้นเหยียบได้เลยนะครับตัวนี้ ไฟเนี่ยของ Wildtrak ขับสี่เนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับก็คือมีรูปตัว M นะครับก็คือเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี เราครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับก็คือเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเป็นสีดำด้านครอบไฟตรงรุ่นเลยนะครับ ด้านไฟท้ายเนี่ยจะเป็นสีสีดำนะครับ smoke แล้วก็มีคำว่า Blind Spot Blind Spot จะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายให้นะครับตัวนี้ก็เวลาเราเตือนจุดมุมอับนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ Blind Spot รุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับจะมีโลโก้คำว่า Wildtrak แล้วก็จะมี สี่คูณสี่อ่าสังเกตได้ง่าย Wildtrak ขับสี่จะมี สี่คูณสี่ ตัวนี้อ่าคือบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรุ่นขับสี่ Wildtrak นะครับ โลโก้ Ford สีน้ำเงินตัวใหญ่ตรงกลางฝากระบะท้ายเลย มีกล้องถอยหลังด้วยเวลาเราถอยหลังเนี่ยภาพจะไปออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็มือเปิดสีดำด้านฝากระบะท้าย ไฟเบรกด้วยสามนะครับตัวนี้ก็อยู่ตรงมือเปิดนะครับ ตัวปั๊ม เราใส่เป็นสติ๊กเกอร์สีดำด้านนะครับก็คือเพิ่ม ความสวยงามให้กับตัวรถด้านท้ายนะครับ กันชนท้ายเนี่ยก็เป็นสีเทากาไฟนะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุด ก็ มีกล้องด้วยเซ็นเซอร์ด้วยก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับเวลาเราถอยเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ร้องเตือนมีกล้องให้เราเห็นด้วยนะครับ อ่าสีเทากาไฟ เราไปดูกระบะท้ายกัน กระบะท้ายของ Wildtrak ขับสี่นะครับก็จะมีช่องไฟสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ เวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกไปออกทริปนะครับเราช่องไฟสิบสองโวลต์ได้นะครับตัวนี้ หรือช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับตัวนี้ที่เราเรียกว่าปลั๊กสามตานะครับ ช่องไฟสองร้อยสิบโวลต์เนี่ยสามารถรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์เลยนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ฝากระบะท้ายแล้วก็เป็นแบบ Easy Lift ยกมือเดียว ยกมือเดียวปิดได้เลยนะครับตัวนี้ผ่อนแรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัว Wildtrak ขับสี่กันนะครับ ด้านในของตัว Wildtrak ขับสี่นะเบาะเป็นสีดำ เดินด้ายด้วยสีส้มนะครับแล้วก็มีช่องแอร์สองช่องนะครับช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับรองรับช่องเครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ได้สี่มีให้นะครับก็คือผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถใช้ช่องใช้ช่องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ control ภายในเป็นสีดำด้านนะครับผมก็ทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นสวยงามขึ้นมีกับรุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารคนขับ มือเปิดแล้วก็เป็นแบบล้วงนะครับแล้วก็เปิดประตูได้เลยบีบเปิดประตูได้เลยนะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับตัวนี้แล้วก็ปรับเลนกระจกไฟฟ้าซ้ายขวามองข้างนะครับตัวนี้ก็ปรับพับไฟฟ้าได้ปรับเลนไฟฟ้าได้นะครับซ้ายขวาเลยกระจกมองข้างนะครับ ปลดล็อกประตูล็อกประตูก็อยู่ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ คนประตูฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็นแบบเดินหนังเดินด้ายด้วยสีส้มก็คือสีส้มเนี่ยตามตัวรถเลยของรุ่น Wildtrak เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ เบาะสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยสำหรับรุ่น Wildtrak ขับสี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกลางกันว่ามีอะไรบ้างนะครับช่องแอร์เป็นแบบรังผึ้งนะครับครอบเป็นสีดำเงาแล้วก็มีขีดเป็นสีเทากาไฟนะครับก็เพิ่ม ให้รถมันดูสวยขึ้นมีมิติขึ้นนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับ อ่า แล้วก็มีช่องวางแก้วสองช่อง ฝั่งคน ผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับตัวนี้แล้วก็ระบบไฟหน้าเนี่ยเราสามารถเปิดใช้งานไฟตัดหมอกได้เรากดเปิดปิดได้เลยนะครับระบบไฟเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ manual นะครับคือปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟ auto หรือไฟปกตินั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบวกลบนี่ก็จะเป็นตำแหน่งของไฟเรือนไมล์หน้าจอแปดนิ้วนะครับเราขับกลางคืนไฟแสงสว่างมันมากเกินไปเราก็สามารถลดตำแหน่งของไฟได้นะครับ ของตัว Wildtrak ขับสี่จะไม่มีการปรับเลนไฟเพราะว่าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี อยู่แล้วเขาจะปรับให้อัตโนมัติที่ไฟหน้าเลยนะครับ Push Start ของ Wildtrak นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับได้สี่ระดับนะครับขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้นะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ย ทางฝั่งขวาเนี่ยเขาจะมีการเซตค่าต่างๆของตัวจอนะครับ การเซตค่าต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีการระบบการทำงานของตัวจอ แปด นิ้วดิจิตอลก็มีเรากด สาม ขีดนะครับเราก็จะตั้งค่าเซตค่า จะมีระบบ My View การทางน้ำมันนะครับออฟโรดการลากจูงนะครับ เครื่องเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ต่อบลูทูธกับตัวจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวมาตรวัดต่างๆของตัวจอเนี่ยเราสามารถจะให้มันแสดงผลที่หน้าจอเวลาเราขับขี่ก็ได้นะครับเราก็สามารถเลือกฟังก์ชันให้มันแสดงผลได้เลยนะครับ กดไปที่ตั้งค่านะครับ ซ่องบนรถยนต์ก็คือเป็นการวัดน้ำมันเครื่องครับเวลาสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องดึงก้านวัดขึ้น แล้วก็มาดูความดำความเข้มของตัวน้ำมันเครื่องแต่รุ่น Ford Next Gen เนี่ยไม่ต้องแล้วครับเราสามารถเช็คได้จากตัวเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้เราเซตต่างๆเสร็จปุ๊บเราก็ออกจากระบบได้เลยตัวนี้มาสู่ค่ามาตรฐานนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบ limit ก็คือจำกัดความเร็ว เราสามารถจำกัดความเร็วได้แต่ ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถเซตบวกเซตลบได้นะครับแต่จะให้ความเร็วจำกัดที่เท่าไหร่แล้วก็สามารถ เซตบวกเซตลบได้เลยนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือเป็นระบบเบรกอัตโนมัติกับรถคันหน้า รถคันหน้าหยุดรถเราหยุดตามนะครับทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go รถคันหน้าหยุดรถเราก็หยุดตาม รถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามนะครับ มี lane keeping นะครับก็คือการรถออกนอกเลน เรา เลี้ยวซ้ายหรือขวา โดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบจะเตือนแล้วก็ช่วยเราดึงกลับอ่าคือ lane keeping นะครับมาพร้อมกับระบบ ตัวกะระยะรถคันหน้าคือตำแหน่งเนี่ยของรถคันหน้าเนี่ยเราจะตั้งได้ว่าให้มันห่างกันกี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยจากปุ่มด้านบนตัวนี้นะครับเซตบวกเซตลบแล้วก็ตั้งความเร็วได้ระยะห่างได้นะของตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็ Lane Keeping นะครับ จอดิจิตอลแปด นิ้ว ฝั่งซ้ายก็เป็นระบบมาตรวัดของความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตรงกลางจอเนี่ยก็จะเป็นบอกตำแหน่งของเกียร์ P R N D M นะครับ เราเข้าเกียร์ไหนอยู่ไฟก็แสดงผลที่หน้าจอนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นมาตรวัดของตัวน้ำมันในถังของรถว่าเหลือกี่ขีดนั่นเองนะครับ จอดิจิตอลแปด นิ้ว ตรงฝั่งคนขับ จอกลางเป็นจอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ตัวจอ Sync โฟร์ เอ เนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้าง เรามาดูกัน กด หก ปุ่มด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีวิทยุนะครับ โทรศัพท์ การต่อบลูทูธไร้สายได้นะ ฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้ จากโทรศัพท์มือถือเข้าที่จอ Sync โฟร์ เอ ได้เลยนะครับ ผ่านระบบบลูทูธนั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือผู้ใช้รถ เราจะเช็คการใช้รถการใช้งานของตัวรถเนี่ยยังไง แล้วก็มาดูที่คู่มือผู้ใช้รถนั่นเองนะครับ การตั้งค่าของตัวรถระหว่างตัวรถกับจอเนี่ยมีอะไรบ้าง เรากดปุ่มด้านบนขวามือเลยนะครับ ตัวนี้ การตั้งค่าก็มีระบบควบคุม ระบบควบคุมเนี่ยก็จะมีการเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มีช่วยเหลือคนขับ แล้วก็มีระบบสนะออฟโรด เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ระบบออโต้โฮก็คือระบบเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับ รถเราติดไฟแดงอยู่เราไม่เราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับ ให้รถมัน ทำงานเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ การตั้งค่าของจอมีอะไรบ้างครับ การตั้งค่าจอเราก็จะมีรายการโทรศัพท์ช่วยคนขับ รายการรถยนต์นะครับ ทั่วไปหน้าจอนะครับ การตั้งค่าของตัวนาฬิกา การตั้งค่าการเชื่อมเชื่อมต่อนะครับ การอัปเดตระบบ แล้วก็แอปโทรศัพท์มือถือ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ระบบสั่งงานของ Ford นะครับ แล้วก็มีระบบไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือไฟ Ambient Light นะครับ ตรงตรงกลางคอนโซลเนี่ยก็จะมีเป็นบอกตำแหน่งของตัว Airbag อ่าคือ on เนี่ยคือ Airbag ทำงานอยู่นะครับ แอร์ของเราเป็นแอร์แบบอัตโนมัติ เราสามารถกดที่จอได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้อุณหภูมิแอร์ซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถกดที่จอได้เลยนะครับ คอนโซลตรงกลางเป็นแบบที่ชาร์จ wireless นะครับมี ยู เอส บี ไดรฟ์ C ให้ด้วย เราสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง bi-turbo สิบ speed นะครับ มีเกียร์ธรรมดาด้วยเป็นตัว manual นะครับคือตัว M นั่นเองนะครับเราสามารถใช้เกียร์ธรรมดา change เกียร์ได้สิบ speed ที่หัวเกียร์นะครับตัวนี้บวกลบได้เลยนะครับ คอนโซลกลางมีฟังก์ชันการใช้งานของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้แล้วก็ระบบ traction control นั่นคือปรับเป็นการปรับระบบป้องกันรถออกตัวล้อฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยตัวนี้เราสามารถเปิดปิดตำแหน่งได้นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นเมนูการดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มีการวัดของ เอช ดี ซี ด้วยนะครับเวลาเราจะลงลงเขาเนี่ยระบบก็จะขึ้นให้เราใช้งานของ เอช ดี ซี แล้วก็มี diff lock diff lock หลังอ่าแล้วก็กดที่จอฝั่งซ้ายได้เลยนะครับค่าใช้งานต่างๆของตัวจอก็อยู่ที่โหมดคอนโซลกลางนะครับ มีปรับขับสอง ขับสี่นะครับแล้วก็มี four low two high four high four low four low เราต้องเข้าเกียร์ N เราถึงจะใช้งานของ four low ได้นะครับพอเราใช้งาน four low เสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาที่ระบบขับขี่ปกติเลยนะครับ อ่า Wildtrak ขับสี่ สี่คูณสี่ราคารถหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวขับสี่ของรุ่น Wildtrak นะครับ คันนี้เพิ่มสีเป็นสีส้ม Sedona Orange เพิ่ม หมื่น ราคารถหนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าไหนสนใจอยากได้แคมเปญโปรโมชั่นดีๆสามารถสอบถามได้ Ford Apple พระนครเกษตรเนาะมีหรือช่อง YouTube Ford Apple นะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีรถตัวแต่งคันนี้ Wildtrak สี่คูณสี่แต่งยกสองแม็ก Hostile นะครับคือแม็ก ที่ว่ามีราคาสูงนะครับแล้วก็ใส่ยางแอมด้วยสวยๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถแต่งไอเดียสวยเนี่ยเดี๋ยวเราก็มา รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ